ภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือภาคอีสานของประเทศไทยตั้งบนแอ่งโคราชและแอ่งสกลนคร มีแม่น้ำโขงกั้นเขตทางตอนเหนือและตะวันออกของภาค ทางตอนใต้จะรดชายแดนกัมพูชา ทางตะวันตกมีเทือกเขาเพชรบูรณ์และเทือกเขาดงพญาเย็นเป็นแนวกั้นแยกจากภาคเหนือและภาคกลาง ภาคอีสานยังมีเนื้อที่มากที่สุดของประเทศไทยประมาณ 168,854 ตารางกิโลเมตร มีเนื้อที่ร้อยละ 33.17 เทียบได้กับ 1 ใน 3 ของพื้นที่ทั้งหมดของประเทศไทย ได้จัดว่าเป็นพื้นที่ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย เทือกเขาที่สูงที่สุดในภาคอีสาน คือยอดภูหลวง ภูพาน และภูกระดึง ซึ่งเป็นต้นกำเนิดของแม่น้ำสายสำคัญของชาวอีสานในหลายจังหวัดด้วยกัน เช่น แม่น้ำชี ลำตะคอง แม่น้ำพอง แม่น้ำเลย แม่น้ำชม แม่น้ำมูล แม่น้ำสงคราม สำหรับบริเวณภูเขาสูงจะเป็นพื้นที่ที่มีลักษณะคล้ายกับภาคเหนือ ซึ่งเป็นเขตภูเขาสูงที่ลาดเชิงเขาและทางน้ำไหลผ่าน ภูมิประเทศลักษณะนี้จะมีภัยพิบัติที่มีความสัมพันธ์กับปริมาณของน้ำฝน เช่นเดียวกับภาคเหนือ คือภัยดินโคลนถล่ม น้ำป่าไหลหลาก และน้ำท่วมฉับพลัน ประชาชนจะต้องติดตามข่าวสารจากสื่อต่างๆ พร้อมกับการเฝ้าสังเกตการณ์ในพื้นที่ โดยสังเกตสีของน้ำที่ไหลผ่าน หากเปลี่ยนเป็นสีส้มหรือสีโคลน สามารถเตรียมการอพยพไปยังพื้นที่ปลอดภัย ที่ภาครัฐและหน่วยงานในท้องถิ่นได้จัดเตรียมไว้ให้ โดยคำนึงถึงความปลอดภัยเป็นหลัก
ภาคเหนือนี่ก็ปัจจัยหลักคือเป็นต้นน้ำด้วย ก็อย่างที่ว่าเนี่ยนะครับก็น้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลาก น้ำล้นตลิ่ง แล้วก็ดินโคลนถล่มก็จะมีในพื้นที่ที่แตกต่างกันในพื้นที่อย่างที่เรียนไปลาดเชิงเขาที่ใกล้น้ำทำไหลผ่านใกล้ พูดง่ายลุกป่าเข้าไป คือเราเนี่ยเคลื่อนตัวเข้าไปอยู่ในพื้นที่ที่เป็นธรรมชาติ เนื่องจากประชากรเราเพิ่มมากขึ้น ตรงนี้เองในภาคเหนือก็จะมีภัยต่างๆที่กล่าวมา แล้วก็จะคล้ายคลึงกันในภาคอีสาน ในพื้นที่เป็นพื้นที่ภูเขา พื้นที่ติดทางน้ำไหลผ่าน หรือบางพื้นที่ของภาคใต้ก็เช่นกัน จะมีลักษณะบ้านเราเนี่ยจะมีลักษณะภูมิประเทศที่คล้ายคลึงกันแต่ละภาค
นอกจากนี้เนื่องด้วยพื้นที่ภาคอีสานมีแม่น้ำที่สำคัญคือแม่น้ำมูลซึ่งอยู่บริเวณอีสานตอนล่างไหลลงสู่แม่น้ำโขงที่จังหวัดอุบลราชธานีและแม่น้ำชีซึ่งเป็นแม่น้ำสายที่ยาวที่สุดในประเทศไทยไหลไปรวมกับแม่น้ำมูลที่จังหวัดอุบลราชธานีเช่นกัน ในทุกปีจึงเกิดอุทกภัยขึ้นช่วงหน้าฝน ซึ่งจะเกิดขึ้นในบริเวณแอ่งที่ราบพื้นที่ริมตลิ่งและพื้นที่บรรจบกันของแม่น้ำตัวอย่างสำคัญในพื้นที่ที่มีประสบการณ์อุทกภัยหลายครั้งหลายคราคือพื้นที่ตำบลบึงเนียมอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นซึ่งถือเป็นพื้นที่เสี่ยงเคยผ่านเหตุการณ์น้ำท่วมหลายครั้งจนทำให้ชาวบ้านเดือดร้อนบ้านเรือนเสียหาย
ที่ตำบลบึงเนียมของเรานะครับมันเป็นพื้นที่ ที่บรรจบระหว่างสองลำน้ำคือน้ำพองกับน้ำชี เพราะฉะนั้นจึงเป็นพื้นที่เสี่ยงกับอุทกภัย นะครับก็ แทบจะทุกปีนะครับหนักบ้าง ไม่หนักบ้างก็ขึ้นอยู่กับ สภาพของฝนนะครับเช่นปี 2554 ท่วมหนักมากเลยนะครับ ก็ทั้งตำบล เสียหายหมดเลย
ปัจจุบันในพื้นที่เสี่ยงภัยได้มีการประสานงานกันมากขึ้นเพื่อเตรียมความพร้อมรับสถานการณ์โดยมีหน่วยงานในพื้นที่ตั้งแต่ระดับจังหวัดอำเภอหน่วยงานปกครองส่วนท้องถิ่นและเครือข่ายศูนย์เตือนภัยพิบัติแห่งชาติภาคประชาชนในพื้นที่ซึ่งคอยเฝ้าติดตามสถานการณ์ในพื้นที่ต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำเพื่อเตรียมพร้อมรับสถานการณ์
ในส่วนของ ราษฎรของเราก็จะมีคณะกรรมการเฝ้าระวังนะครับคอยติดตามสถานการณ์น้ำต่างๆมีเครือข่าย มีภาคีเครือข่ายตั้งแต่ต้นน้ำจนถึงปลายน้ำนะครับก็ช่วยประสานงานติดต่อสื่อสารกันมาว่า สถานที่เสี่ยงภัยแต่ละที่เป็นยังไงนะครับ ก็คงในลักษณะนี้นะครับในเรื่องของการเตรียมความพร้อมนะครับซึ่งส่วนใหญ่แล้วประชาชนเขาก็มีประสบการณ์มายาวนานนะครับเนื่องจากตั้งแต่ปี 2521 น้ำท่วมหนักปี 2523 ก็ท่วมหนัก 2545 นะครับตามสถิติมันจะท่วมมาเรื่อยๆนะครับซึ่งก็ส่วนหนึ่งก็พี่น้องประชาชนก็มีความพร้อมนะครับในการที่จะอพยพ
ประสบการณ์ภัยพิบัติอันเลวร้ายทั้งใหญ่น้อยทำให้ชาวบ้านเริ่มปรับตัวเพื่ออยู่ร่วมกับธรรมชาติที่เปลี่ยนไป โดยในช่วงสงบชาวบ้านจะใช้วิถีชีวิตปกติต่างคนต่างทำมาหากิน เมื่อเข้าสู่ช่วงฤดูฝนในช่วงเดือนพฤษภาคมถึงตุลาคมประกอบกับอิทธิพลจากพายุดีเพรสชันทำให้พื้นที่ตำบลบึงเนียมรวมถึงจังหวัดต่างๆในแถบภาคอีสาน มีปริมาณน้ำฝนตกลงมามากกว่าปกติ หน่วยงานทุกระดับในจังหวัดและประชาชนในท้องถิ่น จึงเฝ้าติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดมากขึ้น เช่นการติดตามข่าวสถานการณ์ความเคลื่อนไหว พร้อมกับการประสานงานความร่วมมือไปยังหน่วยงานต่างๆ เช่นการประสานความร่วมมือไปยังเขื่อนที่อยู่ต้นน้ำว่าสถานการณ์อยู่ในระดับใด และทำการแจ้งเตือนไปยังประชาชนเพื่อให้ประชาชนพร้อมรับสถานการณ์ในขั้นตอนต่างๆ เช่น การเตรียมยกของขึ้นที่สูง การเก็บสิ่งของมีค่าไว้ในที่ปลอดภัย จนถึงขั้นของการอพยพไปยังพื้นที่ปลอดภัย ซึ่งศูนย์เตือนภัยพิบัติแห่งชาติได้จัดอบรมและฝึกซ้อมเพื่อเตรียมความพร้อมและเป็นการกระตุ้นประชาชนในการจัดทำแผนเตรียมรับมือกับภัยพิบัติทางธรรมชาติในพื้นที่จังหวัดขอนแก่นและพื้นที่เสี่ยงภัยในอีกหลายจังหวัดแล้ว
ในเรื่องของ การเฝ้าระวังเราก็รับข้อมูลข่าวสารจาก อำเภอนะครับซึ่งอำเภอก็รับนโยบายมาจากทางจังหวัด เมื่อได้นโยบายเราก็มาซักซ้อมกับชาวบ้านแล้วก็ประชาสัมพันธ์ติดตามข่าวทางอุตุนิยม แล้วก็ประสาน ทางเขื่อนอุบลรัตน์สถานการณ์น้ำนะครับว่า ตอนนี้เสี่ยงภัยขนาดไหนแล้วเราก็มาเตรียมการอพยพโยกย้ายราษฎรถ้าจำเป็นซึ่งปี 2554 เราก็ได้ เตรียมสถานที่รองรับนะครับเช่น เราก็เตรียมไว้ที่ โรงเรียนกีฬาจังหวัดขอนแก่น กับ ค่ายลูกเสือนะครับซึ่งอยู่ใกล้ๆกัน
ส่วนการอพยพนั้นแต่ละพื้นที่ก็มีแผนแตกต่างกันตามภูมิประเทศและตามความเหมาะสมในพื้นที่ โดยคำนึงถึงความปลอดภัยสูงสุดในแต่ละพื้นที่นั้นก็จะมีการซักซ้อมแผนกันโดยมีการประสานงานหน่วยงานอื่นๆเพื่อร่วมกันซ้อมเหมือนสถานการณ์จริงและเพื่อความรวดเร็วและความปลอดภัยเมื่อมีภัยพิบัติธรรมชาติเกิดขึ้น
เตรียมความพร้อมนี่เราก็เอาคณะกรรมการทุกส่วนมาคุยกันเบื้องต้น แล้วเราก็มีการวางแผนแล้วก็ทำตามแผนงานของเราว่าที่ได้วางไว้ ถ้าเกิด น้ำท่วม เราจะซ้อมชาวบ้านกันยังไงนะครับซึ่งการซ้อมก็ทำเหมือนเสมือนจริงนะครับก็จะมีทั้งส่วนของทหารลงมาร่วมนะครับซึ่งเขามี รถเนาะรถเวลาอพยพโยกย้ายรถทหารนี่ค่อนข้างจะเข้าได้ไว เพราะเป็นรถ ยกสูงนะครับ ก็ หลายๆภาคส่วนนะครับมาร่วมกันในการ เตรียมความ
ด้านปัญหาที่เกิดขึ้นในพื้นที่น้ำท่วมในภาคอีสานและตำบลบึงเนียม รวมถึงพื้นที่น้ำท่วมทั่วไป คือชาวบ้านไม่ต้องการอพยพออกจากพื้นที่ เพราะห่วงทรัพย์สิน เนื่องจากที่ผ่านมามักมีข่าวขโมยขึ้นบ้านในช่วงเหตุการณ์น้ำท่วม เป็นเหตุซ้ำเติมความสูญเสียให้ยิ่งเจ็บช้ำ ด้วยเหตุนี้เครือข่ายศูนย์เตือนภัยพิบัติภาคประชาชนในพื้นที่ หน่วยงานในท้องถิ่น และผู้นำท้องถิ่น จึงมุ่งสร้างความรู้ความเข้าใจ ให้ชาวบ้านเหล่านั้นเข้าใจถึงวัตถุประสงค์ของการอพยพ
ประชาชนบางส่วนที่เขาเคยชินอยู่กับน้ำท่วมเขาก็ไม่ค่อยอยากจะอพยพโยกย้ายเท่าไหร่ ทีนี้เราก็ต้องอธิบายว่าถ้าเขาไม่ออกไปเวลาเกิด เจ็บป่วยหรือว่าเกิดโรคภัยไข้เจ็บต่างๆเนี่ยการให้ความช่วยเหลือก็จะลำบากนะครับดังนั้นก็ ถ้าเรามีการซ้อมแผนมีการทำความเข้าใจกับพี่น้องประชาชน การอพยพโยกย้ายก็จะสะดวกมากขึ้นการจัดระบบต่างๆนะครับในการดูแลเฝ้าระวัง ไม่ว่าจะเป็นผู้อพยพออกไปอยู่ที่ศูนย์พักพิงเราก็จะมีทีมงานคอยดูแลผู้ที่อยู่ ในหมู่บ้านชุมชน
ช่วงเกิดภัยน้ำท่วม นอกจากเรื่องทรัพย์สินเสียหายแล้ว ยังมีภัยแฝงที่ตามมาอย่างเห็นได้ชัดอีกมากมาย เช่นเรื่องอาหารการกินขาดแคลน แมลงและสัตว์มีพิษหนีน้ำขึ้นที่พักอาศัย โรคระบาดต่างๆที่มากับน้ำและความชื้น รวมถึงการเจ็บไข้ได้ป่วยตามปกติ ซึ่งทุกเรื่องสามารถเกิดขึ้นได้ในสถานการณ์น้ำท่วม ดังนั้นประชาชนควรตระหนักและให้ความสำคัญกับการอพยพไปยังพื้นที่ปลอดภัยที่ราชการได้จัดไว้ให้เพื่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน อุทกภัยถือเป็นภัยพิบัติทางธรรมชาติที่เกิดขึ้นได้ในพื้นที่ต่างๆทั่วประเทศ ประชาชนผู้อยู่อาศัย เป็นกุญแจสำคัญที่ทราบดีว่าพื้นที่ของตนเป็นพื้นที่เสี่ยงภัยน้ำท่วมหรือไม่ ดังนั้นชาวบ้านควรเป็นส่วนหนึ่งในเครือข่ายศูนย์เตือนภัยพิบัติธรรมชาติ ร่วมเฝ้าระวังภัยในพื้นที่ของตนเอง เพื่อความปลอดภัยของตัวเอง คนรอบข้างและชุมชน ภัยพิบัติรู้ทันรับมือได้ ด้วยความปรารถนาดีจากศูนย์เตือนภัยพิบัติแห่งชาติ กระทรวงเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร